สวัสดีครับทุกครับ ผมจะมาอัปเดตฟุตบอล พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับชาวขอบสนาม GG ทุกท่านแล้วครับก็สวัสดี ฝาก ก่อนจะไปชมนะครับฝากกดติดตามสักหน่อยครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง ping Sport หน่อยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปแล้วครับ มาอัปเดตในช่วงโค้งสุดท้ายครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดครับคาร์วอลเกอร์ครับกาเบรียลเกซุส เจมี่วาร์ดี้ สกอตแม็กโตเดอารอนวานซิก้าแล้วก็เบนจิเวลกับทางริชเจม จะเป็นยังไงมาอัปเดตข่าวกันครับ มาเลสเตอร์ก่อนเลยครับเลสเตอร์แมนยู ไปแบบรวดเร็วเลยครับเลสเตอร์ไม่มีเจมี่วาร์ดี้กับตักลาสชูนชูครับ ส่วนแมนยูไม่มีวันบิซาก้ากับทางสกอตแม็กโตเด ผู้เล่นหลักๆเลยนะครับแมนยู เลสเตอร์ไม่มีวาร์ดี้กับซูนชูครับวาร์ดี้นี่ น่าจะได้ลงตอน ประมาณ60 นาทีแล้วครับเพราะว่ายังไม่ฟิตผู้ตัดสินเกมนี้เป็นไมค์ดีนครับ มาคู่ต่อมาเลยครับ คู่ต่อมาเป็นแอสตันวิลล่าครับกับทางคริสตัลพาเลซแอสตันวิลล่าของดีมสมิธไม่มีรอสบาร์ลีย์กับทางเอคอนซ่าครับ เอเซเก้ไม่ค่อยมีส่วนเกมไหลครับรอสบาร์ลีย์กับทางเอริคอนซ่าผู้เล่นสำคัญครับไม่มีเกมนี้ ส่วนทางคริสตัลพาเลซครับไม่มีเคดี้เคฮิล ที่รับบาดเจ็บครับ อาจารย์กัวสั้น เวนเนซี่มาเตนเกลลี่มาดูซาโก้คอนเนอร์วิกแอม มาอัปเดตช่วงสุดท้ายเลยครับผู้ตัดสินเกมนี้เป็นอองโทนี่เทเลอร์ครับ มาคู่ต่อมาเลยครับ ฟูแลมกับทางซาแธมป์ตันครับฟูแลมเกมนี้ไม่มีผู้จัดการทีมอย่างสกอตต์ปาร์เกอร์ครับไม่มีมาริโอโลบิน่าไม่มีตองโกโลไม่มีเคนนี่เตเต้ไม่มีโจคิมแอนเดอร์เซน แล้วก็ ฝั่งซาแธมป์ตันครับไม่มีเดนนี่อิง อิบราฮิมดาโลอลิวที่โดนใบแรงครับแล้วก็ มาตินเวสเตอร์การ์ดด้วยครับอีกคนหนึ่งของทางซาแธมป์ตันเกมนี้เขาไม่มีรายชื่อที่จะ เยือนฟูแลมเช่นกันครับผู้ตัดสินเกมนี้เป็น ดาเลน เออร์เลนครับตัดสินในเกมกับทางฟูแลมกับทางเซาแธมป์ตัน มาดูคู่บิ๊กแมตช์เลยครับคู่บิ๊กแมตช์อาร์เซนอลกับทางเชลซีครับแข่งกัน เที่ยงคืนครึ่งครับ ไอ้นั่นเกมนี้ข่าวร้ายก็คือไม่มีปีแอร์เอริกโอบามิยองกับทาง กาเบรียลมาเตเนลลี่ครับที่มีอาการบาดเจ็บได้กานิกจาค่ากับทางกาเบรียลมาเดสกลับมาโทมัสปาเตยังเจ็บนะครับเชลซีไม่มีเบนจีเวลกับทางริชเจม แล้วก็อากิมซีเยก ผู้ตัดสินเกมนี้เป็นไมเคิลโอลิเวอร์ครับ อัปเดตในช่วงท้าย ก่อนจะไปจัดทีมนะครับพรุ่งนี้1วัน มาดูฝั่งแมนซิตี้ครับ โอ้โหข่าวใหญ่ของทาง EPL เมื่อกี้เลยครับ แมนซิตี้ครับได้รับ ข่าวจาก EPL ว่ากาเบรียล เจซุสกับทางไคล์ วอล์กเกอร์นี่ มีผลทดสอบเป็นบวกกับโควิด -19 ดังนั้นแมนซิตี้เกมนี้ไม่มีกาเบรียล เจซุสกับทางไคล์ วอล์กเกอร์แน่นอนครับ ที่ไม่สามารถใช้งานได้ ก็แน่นอนแล้วครับ ไม่มีกาเบรียล เจซุสหน้าเป้าก็ต้องเป็น ดิโอกูนาเคโรแน่นอนครับไคล์ วอล์กเกอร์ไม่อยู่แบ็คขวาข้อน่าจะเป็นทางเชลคันเซโล ฝั่งนิวคาสเซิลครับไม่มีมาตินดูบราคาแต่ได้ เฟเดริโก เฟร์นันเดสหายจาก อาการบาดเจ็บกลับมาครับ ผู้ตัดสินเป็นอังเลมารีเนอร์ครับตัดสินคู่ระหว่างแมนซี่กับนิวคาสเซิล มาต่อคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับทางเอเวอร์ตัน เชฟฟิลด์ไม่มีโอลี่แม็กเบอร์ดี้ครับที่มีอาการบาดเจ็บ รวมไปถึงหลุยส์โมเซ่ครับที่เจ็บบริเวณข้อเท้า ส่วนจอห์นลูตัน กับแจ็คโอคอนเนลมีอาการเจ็บแล้วก็เซเดนเบอร์กี้ครับที่มีอาการเจ็บเหมือนกัน ส่วนเอเวอร์ตันครับ เอเวอร์ตัน ไม่แน่นอนแล้วครับว่าริชาร์ลิซอนนี่ไม่ฟิตครับ ก็เลยไม่มีรายชื่อเกมเตะที่จะไปเยือนเชฟฟิลด์ ไม่โดยเคส อารันลูคาดีนฟาเบียนเดลเจ็บทั้งคู่ครับ ผู้ตัดสินเกมนี้เป็นดาวิด กูเต้ครับ มาต่อคู่ต่อมาครับ ลีดกับเบอร์ลี่ ลีดไม่มีเลียมคูเปอร์ครับแล้วก็โรบินค็อกผู้เล่นสำคัญเลยครับ ส่วนเบอร์ลี่ ไม่มีล็อบบี้เบดี้หรือไวท์แม็กนิว แล้วก็แจ็คค็อก ยอนกุยอนซัน ผู้เล่นสำคัญมาเลยเบอร์ลี่ไม่มี ผู้เล่นสำคัญ แต่ละคนนี่ของเบอร์ลี่ มาหลายคนเลยครับ มาดูผู้ตัดสินหน่อยเกมนี้เป็นโรเบิร์ตจอห์นครับ ระหว่างลีดกับเบอร์ลี่ มาดูคู่เวสต์แฮมกับไบรตันครับเวสต์แฮม เกมนี้ก็คือยังไม่มีมิเกล อันโตนิโอครับกลับมาซ้อมแล้วแต่ ยังไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้ครับ อาร์เตอร์มาซัวคูก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ครับ ไบรตันก็ยังไม่มีแลมตี้ครับที่เจ็บอยู่แล้วก็ คอลัมปาเทอร์ครับยังมีอาการบาดเจ็บแลมตี้นี่ สัปดาห์ก่อนสองสัปดาห์นี้ติดรายชื่อผู้เล่น ยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์เหมือนกันครับสำหรับแลมตี้ที่ยืมจากเชลซีผู้เล่นเกมนี้เป็นไซมอนอูเปอร์ครับ มาดูคู่ต่อมาเลยครับลิเวอร์กับเวสต์บรอม เวอร์ล่าสุดเลยครับเจมิเนอร์กับเซดานเจกลี่ กลับมาฝึกซ้อมได้แล้วครับแต่ยังไม่มีชื่อที่จะพบกับเวสต์บรอมในเกมนี้ โชโกเมสดิโกโจท่าเตียโกกันดาร่าที่มีคาร์ดวันไดยังคงได้รับการบาดเจ็บอยู่ครับ ส่วนเวสต์บรอมยังไม่มีแจ็คเยอร์มอร์ที่โดนใบแดงนัดที่แล้วเจอกับเนล่า แล้วก็จะได้มาติอุสเปเรล่าครับ ของเราดาวรุ่งกลับมาใช้งานในเกมนี้ฟันตรงแล้วไม่น่าจะมีปัญหาครับเกมนี้สำหรับลิเวอร์พูล ผู้ตัดสินเกมนี้เป็นกีวินฟอร์ดครับ คู่สุดท้ายครับ วูฟแฮมตันกับสเปอร์ วูฟแฮมตันจะได้เล่นในบ้านครับเกมนี้ของนูโนเอสปิริโตซานโต ยังไม่มีทางเรนโดเดนอกเกอร์ที่มีการบาดเจ็บไปถึงราอูจิมิเนสครับ ที่ยังถูกบาดเจ็บเหมือนกันอยู่ครับ ส่วนสเปอร์ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลยครับโอ้โห เจอกันดูกันที่แล้วนี่สเปอร์บุกมาชนะ 3-2 เลยครับ ผู้ตัดสินเกมนี้เป็นพอเตียนี่ครับ หลักๆเลยครับ นักเตะสำคัญสำคัญครับก็คือเลสเตอร์นี่ ไม่มีเชมี่วาร์ดี้ครับ ดูแล้วไม่น่าจะฟิตตันครับสำหรับวาร์ดี้ ซุนจูแล้วก็แมนตี้ ไคลวอลเกอร์กับทางคาเบลเจซุส ฝั่งเชลซีครับเชลซี ก็ไม่มีเบนจิวิลทางริชเจม ก็น่าสนใจทีเดียวครับสำหรับขอบสนาม GG ในสัปดาห์ 15 อัปเดตผู้เล่น ล่าสุดเลยครับที่จะเอาไป ปรับใช้ได้ครับในการจัดทัพนัดที่ 15 ลุ้นเงินล้านกับกองหน้า GG นะครับ รางวัลที่ 1 ถือว่า 1 ล้านเลยครับแล้วก็อีก95รางวัลครับสามารถเอาข้อมูลนี้ไปปรับเปลี่ยนจัดทัพได้เลยครับเอาไปเป็นประโยชน์ได้ครับ ก่อนจบคลิปนะครับฝากกดติดตามสักหน่อยแล้วครับ เอาไว้เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีอะไรมาอัปเดตฝากกดติดตาม สำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ